สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับมาเรียนอยู่ใน map tycoon เรือนะครับพูดเร็วหน่อยเมื่อกี้ ไปเริ่มเล่นกันเลย อะไรอะเรือไททานิกเหรออุ้ยตกใจมาไงเนี่ย tycoon เคยเล่นไหนไหนที่รับเงิน แล้วเงินดูตรงไหน นี่นะเงินดูตรงนี้อ๋อมันเพิ่มอัตโนมัติ มันเพิ่มอัตโนมัติครับนี่ตรงนี้ดูเงินตรงนี้ ข้างล่างเนี่ยตรงนี้ตรงกระโดดตรงปุ่มกระโดดอ่ะ โอเคเงินพอแล้ว ตอนแรกตกใจอันเนี้ย มันโผล่ขึ้นมา อ๋อข้างล่าง อย่าบอกนะว่าเรือไททานิกอะใช่ไหม อาจจะใช่ก็ได้นะ ไม่ต้องอันนี้ก็ได้ เอาออกยังไง เอาออกยังไง โอเค อันข้างล่าง ยังไม่ได้โครงสร้างอ๋อนี่ไง กำลังจะพูดเลยว่ายังไม่ได้โครงสร้างเรือเลย หันมาดู ยังไม่ได้โครงสร้างเรือ อ๋อ นี่ไง ขึ้นมาดูหน่อยสิ บทชีวิต ข้างบน อุ้ย ไททานิกใช่ไหม อาจจะใช่นะ เพราะว่า มันคล้ายๆมันคล้ายๆ อาจจะใช่ก็ได้ครับ อะไรเนี่ย ฮะ ไม้อะไรอ่ะ ฉันว่าน่าจะเรือไททานิกมั้ง งั้นลองไปเคลียร์ข้างล่างก่อน ว้าว ได้อันนี้มาละ โครงเรือ โอ้25เอง ไปดูข้างบนกัน แล้วไหนน้ำไม่เห็นน้ำเลย โอ้โห ไททานิกใหญ่ อย่างใหญ่อะ แต่ตามจริงไม่ใช่ ของจริงใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่าโทรศัพท์อีก แล้วฉันงงไอ้เสานี้มันมีไว้ทำอะไร สัญญาณเหรอ สัญญาณอันนี้เหรอ เราเอื้อมไปดูของคนอื่นได้ไหม ข้างในยังไม่มีอะไรเลย มีแค่โครงสร้างเรือเพียงเล็กน้อย ของข้างใน ว้ายตกใจ ตกใจรอบสอง ตกใจจริงนะ เข้ายังไง เข้าไม่ได้ เป็นเจ้าของเรือแต่ เป็นเรือสร้างเอง แต่ว่าไม่รู้ว่าประตูเข้ายังไง ล็อกเหรอ มันล็อกเหรอ อ๋อ <laughs> ประตูหลอกปะโถ ข้างหลังไม่มีประตู โอ้50น้อยจัง อ๋อ50เป็นไฟครับ ตรงนี้มีอะไรอีกไหม โอ้ ท้ายเรืออยู่นู่น ยังไม่ไปอัปเกรด จะอัปเกรดหน้าไปหลังแล้วกัน โอเค ไททานิก แน่นอนครับ
กินข้าวกับลูกชิ้นด้วย
เงินยังไม่พออีก โอ้โห คิดว่าน่าจะไททานิกแหละ ทรงแบบนี้ ใช่แน่นอน โอ้ย ตก บทชีวิต นี่รั้วไททานิกครับ แล้วตรงนี้ทำไมไม่เห็นรั้ว น่าจะไม่ใช่ไททานิก เพราะว่าไททานิกต้องมีรั้วข้างตรงข้างนู้นด้วย น่าจะไม่ใช่ครับ อันนี้ น่าจะโอลิมปิก แต่ถ้าโอลิมปิก ไอ้สีปอมไฟมันต้องเข้มกว่านี้ ใช่ไหม โอ้ข้างๆ ไอ้ตรงนี้ก็มีให้เข้าเนี่ย เรานี่มันจะกู๊ดจริงๆ ว้าย <laughs> ตก <laughs> ไม่ต้องสั่งแล้ว รู้แล้ว คือกระโดดไม่สูงเลยอะแบบเนี้ย โอ้ย ลำบากฉันจริงๆ แกนี่มันโกงฉัน ฉันอุตส่าห์ขึ้นไปได้แกนี่ตอแหลนะ ขึ้นมาได้สักที ถ้าไม่เดินในตรงนั้นก็ไม่ต้องขึ้นมาแล้ว 2,000 1,500 อันนี้น่าจะไททานิกเลยแต่มันไม่มีอันนี้ข้างหน้า มันไม่มีรั้วข้างหน้า มีแค่ไอ้ตรงขอบ น่าจะไททานิกแหละถูกแล้วถูกแล้ว ปล่องไฟมี3เหรอ ไม่ ฉันไม่หลงกลแก ฉันจะไม่ตกลงไปเพื่อหลงกลแกหรอกนะ อันนี้ส่วนห้องกัปตันใช่ไหม มันมีข้างๆด้วย ไม่เชิญ ไม่เชิญ ไม่ซื้อดูอย่างเดียว หลอนในเสียงไม่ซื้อดูอย่างเดียวเนี่ย โอ้จะเดินตกเรือ อ่ะ มี EP 2นะครับ ขอไปอันนี้ก่อน นะครับ